ก้าวสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ทักษะอะไรบ้างที่คนทำงานในยุคปัจจุบันต้องมี คลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ จากรายงานของ World Economic Forum นะคะ ที่ได้มีการจัดทำร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ในหัวข้อ Future of Jobs Report สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นรายงานค่ะที่มีการจัดทำขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เพิ่งได้มีการเผยแพร่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ด้วยค่ะ โดยรายงานนี้นะคะจะเป็นรายงานที่มีข้อมูลวิเคราะห์ค่ะ ถึงแนวโน้มของตลาดแรงงานในอนาคต ที่มีการสำรวจค่ะในมุมมองของนายจ้างนะคะ กว่า หนึ่งพัน รายทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีพนักงานรวมกันกว่า สิบสี่ ล้านคน จาก ยี่สิบสอง กลุ่มอุตสาหกรรม แล้วก็ใน ห้าสิบห้า เศรษฐกิจทั่วโลกเลยค่ะ ซึ่งรายงานนี้นะคะจะเผยให้เห็นถึงเทรนด์ของตลาดแรงงานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ซึ่งจะมีหัวข้อเนื้อหาที่น่าสนใจหลากหลายหัวข้อมากเลยค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะ มิมขอเอามาเล่าในส่วนของทักษะที่มีความสำคัญ แล้วก็มีความจำเป็นในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับคนทำงานในยุคดิจิทัลนี้นะคะ เริ่มกันที่ทักษะแรกนะคะ คือทักษะด้าน เอ ไอ และ Big Data ค่ะ การดำเนินธุรกิจในยุคดิจิทัลนี้นะคะ การมีความรู้และทักษะด้าน เอ ไอ และก็ Big Data นี้จะกลายเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ไม่ใช่แค่ข้อได้เปรียบอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าในยุคที่เทคโนโลยีนะคะ เข้ามามีบทบาทสำคัญ ทั้งในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการบริหารองค์กรต่างๆนะคะ ทักษะเหล่านี้ค่ะจะช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาโอกาสใหม่ๆ ช่วยในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะถือว่าคนทำงานในยุคปัจจุบันต้องคอยเรียนรู้นะคะ ปรับตัวแล้วก็ศึกษาเทรนด์ใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงทักษะในด้านนี้ให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทักษะที่สองค่ะ analytical thinking ทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการรวบรวมข้อมูล ทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็การประเมินสถานการณ์ต่างๆ ในหลายๆบริบทที่คนทำงานจะพบเจอนะคะ ซึ่งการคิดเชิงวิเคราะห์นี้นะคะ ก็รวมไปถึงของการหาทางออกอย่างมีเหตุมีผลนะคะ ประเมินสถานการณ์อย่างถูกต้องนะคะ เพื่อการแก้ปัญหาหน้างานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ใช้ในการแก้ปัญหาหรือว่าวิเคราะห์ถึงการทำงานในที่ทำงานเท่านั้นนะคะ การมีทักษะนี้สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรในการดำเนินชีวิต ก็สามารถใช้ทักษะเชิงวิเคราะห์นี้ในการแก้ปัญหาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีได้ค่ะ ทักษะที่สามค่ะ creative thinking ทักษะการคิดอย่างสร้างสรรค์นะคะ ก็คือจะเป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับการใช้ไอเดียนะคะ หรือความสามารถในการคิดนอกกรอบ เพื่อนำไอเดียหรือความคิดเหล่านั้นนะคะ มาพัฒนาทั้งในส่วนของสินค้าบริการของธุรกิจนะคะ หรือแม้แต่การใช้ในการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งทักษะเหล่านี้นะคะ จะช่วยทำให้ คนเรานะคะมีประสิทธิภาพในการพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้มันเป็นรูปแบบใหม่ วิธีการใหม่ๆนะคะ ยิ่งในยุคที่ความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ดังนั้นในการที่เราจะมีการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้นำมาปรับหรือว่าประยุกต์ใช้กับสินค้าบริการของเราหรือแม้แต่การทำงานเนี่ยก็จะช่วยให้ทำให้การทำงานของเรานะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีรูปแบบใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะเอามานำเสนอนะคะ ให้กับผู้บริโภคได้ใช้นั่นเองค่ะ ต่อไปทักษะที่สี่นะคะ เป็นทักษะด้าน Networks and Cyber Security ค่ะ เป็นทักษะในด้านของเครือข่ายนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยของข้อมูลนั่นเองค่ะ ในยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เชื่อมต่อกันผ่านระบบออนไลน์ ดังนั้นความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ค่ะ เป็นหัวใจสำคัญของทุกธุรกิจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล การปกป้องข้อมูลของลูกค้าเอง หรือการรักษาความปลอดภัยของระบบเครือข่ายขององค์กรด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ จะเห็นว่าทักษะด้านนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของทุกอุตสาหกรรมทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเลยนะคะ โดยเฉพาะที่ยุคที่มีการโจมตีทางโลกไซเบอร์กันอย่างมากเลยนะคะ รวมถึงมีการละเมิดข้อมูลอะไรกันต่างๆ ดังนั้นความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยก็มีความสำคัญสำหรับทุกธุรกิจเลยนะคะ หรือแม้แต่ส่วนบุคคลเองด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นทักษะด้านนี้ค่ะ ก็อย่าลืมนำไปพัฒนาหรือหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาทักษะของตัวเองด้วยนั่นเองค่ะ ทักษะที่ห้าค่ะ Leadership and Social Influence ก็คือทักษะความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็การสร้างอิทธิพลต่อสังคมได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในยุคสมัยไหนนะคะ การที่มีผู้นำที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่จะช่วยทำให้องค์กรนะคะ สามารถขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นทักษะการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่การบริหารจัดการทีมนะคะ หรือว่าการบริหารจัดการงานให้สำเร็จตามเป้าหมายเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงานนะคะ การสร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้นในองค์กรนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทีมงานได้ด้วย ดังนั้นในยุคที่การทำงานนะคะ มีความซับซ้อน มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ คนในองค์กรเองต่างก็ต้องการการประสานงานที่มีประสิทธิภาพใช่ไหมคะ ดังนั้นผู้นำที่มีทักษะในการสร้างอิทธิพล มีแรงบันดาลใจเชิงบวกให้กับทีมงานได้เนี่ย ก็จะช่วยทำให้องค์กรเผชิญกับความท้าทาย แล้วก็สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ ทักษะที่หก flexibility and agility ค่ะ คือทักษะด้านการปรับตัวนะคะ การสร้างความยืดหยุ่น แล้วก็ความคล่องตัวในการทำงานนั่นเองค่ะ ถือเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ต่างๆในโลกของการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ทักษะเหล่านี้ค่ะ ไม่เพียงช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่านพ้นช่วงยากลำบากไปได้นะคะ แต่ว่าจะยังทำให้คุณเนี่ยพร้อมที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆ ในสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีดังนั้นค่ะ หากทุกคนมีทักษะในด้านนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถปรับตัวในสถานการณ์ที่มีขีดข้อจำกัดต่างๆมากมายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ดังนั้นในสภาพแวดล้อมต่างๆ ความกดดันต่างๆ ก็จะไม่เป็นตีกรอบให้กับคุณอีกต่อไป จะทำให้คุณเนี่ยจะสามารถพร้อมเรียนรู้นะคะ พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อเผชิญกับความท้าทายในโลกดิจิทัลค่ะ ทักษะที่ เจ็ด ค่ะ Empathy and Active Listening นะคะ เป็นทักษะด้านความเห็นอกเห็นใจค่ะ แล้วก็เป็นการรับฟังผู้อื่น ในการทำงานนะคะ ต้องมีการประสานงานกับทีมต่างๆ มากมายเลยนะคะ ทั้งในองค์กรและนอกองค์กร ซึ่งเราต่างก็ต้องการความร่วมมือจากคนในหลายๆ กลุ่มนะคะ เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็สำเร็จ ดังนั้นทักษะในด้านของความเห็นอกเห็นใจนะคะ แล้วก็การรับฟังอย่างตั้งใจ หรือเป็นการเหมือนรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นด้วยเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะช่วยทำให้ทีมเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จ แล้วก็ไร้ข้อขัดแย้งนั่นเองนะคะ ทักษะด้านนี้ค่ะ ไม่ได้เพียงหมายถึงแค่การรับฟังความคิดเห็นเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงของในเรื่องของความสามารถในการเข้าใจมุมมอง ความรู้สึกหรือว่าความต้องการของบุคคลอื่นด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นหากคุณมีทักษะในด้านนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างความไว้วางใจ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรให้เกิดขึ้นได้ และที่สำคัญค่ะจะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในการทำงานนะคะ ให้มีความราบรื่นนะคะ แล้วก็สามารถเกิดเป็นความร่วมมือที่ดี แล้วก็ลดความขัดแย้งได้ด้วยนั่นเองค่ะ ทักษะที่ แปด ค่ะ motivation and self awareness นะคะ เป็นทักษะด้านการสร้างแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็การเข้าใจตัวเอง ทักษะนี้ค่ะเกี่ยวข้องกับการเข้าใจในความรู้สึกนึกคิดของตัวเราเองนะคะ เข้าใจในจุดแข็ง จุดอ่อน ความต้องการ และพฤติกรรมของตัวเราเองที่มีต่อบุคคลอื่นด้วยนะคะ การมีทักษะนี้ค่ะ เพื่อพัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็จะช่วยสร้างแรงจูงใจนะคะ ให้กับบุคคลอื่น ให้บรรลุเป้าหมายได้สำเร็จอีกด้วยค่ะ ดังนั้นหากคุณมีทักษะนี้นะคะ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถประเมินสถานการณ์ แล้วก็ตัดสินใจในการทำงานได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ขณะที่การสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นเนี่ยก็จะช่วยทำให้คนอื่นนะคะ มีพลังในการทำงาน แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ ซึ่งหากรวมทั้งสองทักษะนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจหรือการเข้าใจตัวเองเนี่ยก็จะช่วยทำให้เสริมสร้างความเป็นผู้นำในตัวเราเองด้วยนะคะ ก็จะสามารถนำไปสู่การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ทักษะที่ เก้า Talent Management ทักษะด้านการบริหารคนมากความสามารถในองค์กรนะคะ ถือเป็นทักษะสำคัญค่ะ ที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถใช้ศักยภาพของบุคลากรได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ความสามารถที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ แต่ยังครอบคลุมไปถึงการรักษา การพัฒนาหรือการสร้างแรงจูงใจนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนพนักงานในองค์กรคนอื่นๆเองด้วยเนี่ยสามารถช่วยกันสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับองค์กรด้วยเช่นกันค่ะ บุคลากรมากความสามารถขององค์กรนะคะ ถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างมากเลยนะคะ เพราะจะช่วยสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน และทำให้องค์กรค่ะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงด้วยค่ะ ทักษะที่ สิบ ค่ะ Curiosity and Lifelong Learning นะคะ เป็นทักษะในด้านของความอยากรู้อยากเห็นค่ะ แล้วก็การเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ทักษะด้านนี้นะคะ เป็นทักษะสำคัญค่ะ ที่จะช่วยทำให้คุณนะคะ สามารถเติบโตนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยไปในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ความอยากรู้อยากเห็นของเรานะคะ จะเป็นเสมือนแรงผลักดันค่ะทำให้คุณเนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็มองหาโอกาสในการเรียนรู้หรือว่าพัฒนาทักษะของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านการทำงานนะคะ ชีวิตส่วนตัว การเรียนรู้เหล่านี้นะคะ จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยมีคอร์สเรียนมากมายเลยนะคะ ที่เราหาเรียนได้ในโลกออนไลน์ นอกจากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลาค่ะ ทักษะการเรียนรู้นี้นะคะ จะทำให้คุณค่ะ พร้อมที่จะเปิดรับความท้าทายในทุกช่วงเวลานะคะ ช่วยสร้างความมั่นคงในอาชีพ สร้างความมั่นใจในตัวเราเองนะคะ ให้เราได้เห็นคุณค่าในชีวิต อีกทั้งนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานให้ก้าวทันโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดนิ่งค่ะ จะเห็นว่าทั้ง สิบ ทักษะที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ มีความสำคัญอย่างมากเลยค่ะในการทำงานในปัจจุบัน และถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนะคะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในโลกดิจิทัล ยังไงทุกคนลองดูนะคะ ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีทักษะอะไรอยู่แล้วบ้าง ทักษะไหนควรปรับปรุงพัฒนานะคะ ทักษะไหนควรเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นค่ะ และนี่คือ สิบ ทักษะสำคัญที่จำเป็นในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการทำงานในโลกดิจิทัลกันนะคะ